ระหว่างที่โลกกําลังเงียบงันนะครับแล้วก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยในวงการกีฬาแต่กลับกลายเป็นว่ามันมีอะไรให้ติดตามมากพอสมควรในเรื่องของวงการฟุตบอลนะครับทั้งมิติในเรื่องของการแข่งขันอย่างเช่นในเรื่องของไทยลีกเอ่อไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองเราคุยไปได้ถูกปะครับผมว่ามันจะกลับมาแข่งขันกันยังไงอ่าถูกต้องแต่ไทยลีกสามไทยลีกสี่เนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีการรวมลีกเฉยเออเป็นท<อ>็อปิกเดี๋ยวเราคุยกันช่วงสุดท้ายก็แล้วกันครับเมื่อวานนี้ เราคุยกันเสร็จแล้วแล้วก็ไปจับจ้องผลปรากฏว่าเมื่อประมาณสักบ่าย3ามโมงพี่หมูนพนันศรีสอน uh huh. ถ้าในวงการสื่อบ้านเราเนี่ยต้องถือว่าพี่หมูเนี่ยคือเกาโชวคนแรกๆบ้านเราเลยนะ uh huh. เขาเขาเขาเป็นคนที่มาแปลสยามกีฬาเนี่ยมันพัฒนามาจากโรงหนังเพชรละม่านะ uh huh. ที่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ uh huh. นะครับแล้วก็ย้ายตัวนะครับ uh huh. ไปอยู่ที่แยก,กเกษมลาตรงคลองเตยพอเสร็จแล้วเนี่ย ยุคแรกก็เป็นยุคพี่โยงอ่ะพี่โยงอือ่าวิษนุนิงกราดอะไรพวกนี้ที่เขา<แ>อยู่ด้วยกันนะอ่า แล้วก็ยอดทองอะไรพวกนี้นะทีนี้พอไปอยู่ที่คลองเตยเนี่ยก็เริ่มมีเด็กรุ่นที่สองเข้ามาเด็กรุ่นที่สองก็จะมีสาธิกรีกุลนุพนันศรีสอนเนี่ยที่ชื่อที่เราคุ้นหูกันอยู่นะสาธิกรีกุลนุพนันศรีสอนนะครับแล้วก็พี่น้องหนูทาราวุธนพจินดาอะไรพวกนี้เคยเริ่มเข้ามาแล้วทีนี้เขาก็เริ่มแยกกันอย่างชัดเจนละอย่างเช่น พี่สาธิตที่เราเรียวกว่าบิ๊กจ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลอังกฤษ<อ>ในขณะที่พี่หมูนุงพนันศรีสอนเนี่ยเขามาชัดเจนเลยว่าเขาเขาแปลภาษาอิตาลีได้เขาก็ดูแลเกาโชอซิเลียซึ่งแน่นอนว่าเมื่อก่อนในเกาโชอซิเลียเนี่ถือว่าเป็นหลีกใหญ่นะ ก่อนที่พิมิริจะบูมเต็มที่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีสามทหารเสืออินเตอร์มิลานก็เป็นชาวเยอรมันสามทหารเสือชาวดัตที่อยู่กับเอซีมิลานอะไรเงี้ยเออเนี่ยมันจะเป็นเป็นลักษณะเลเจนของเขาอะเมื่อวานพี่หมูก็เคยคุยคุยกันหลายทีแล้วพี่หมูก็ไม่ยอมทำเมื่อวานพี่หมูนึกไงไม่รู้พี่หมูก็เริ่มมาทํานะครับมาไลฟ์ออก เฟซบุ o <Facebook> กนะครับแล้วก็พูดถึงความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลเกาโชซิเรยียเป็นหลักนะครับแล้วก็วงการฟุตบอลทั่วๆไปซึ่งอันนี้แนะนำเลยครับ แต่แกยังไม่มีเพจนะแกก็ทําแค่หน้าของเขาหน้าของแกเองนกพนันสีสอนนะครับนกพนันสีสอนก็ลองไปติดตามดูก็แล้วกันพิมพ์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ได้เดี๋ยวก็ขึ้นหน้าหน้าเฟซแกเองอะ่ะแล้วแกก็จะมาไลฟ์ให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับสําหรับพี่หมูนะทีนี้เมื่อวานพี่หมูก็พูดถึงความบานปลายของไอ้ลีกอิตาลีอยู่พอสมควรครทีนี้ ส่วนหลีกอังกฤษล่ะส่วนลีอังกฤษเนี่ยตอนเนี้ถือว่าน่าจะแย่แล้วนะครับข่าวก็มาพูดถึงในเรื่องของลักษณะธุรกิจของฟุตบอลอังกฤษตอนนี้เลยนะครับผมเดลิเมเนี่ยตอนนี้กระจายข่าวมาค่อนข้างเยอะๆมีทั้งข่าวที่สมจริงและไม่สมจริงนะของเดลิเมนะต้องอ่านกันดีๆเดลิเมก็รายงานบทวิเคราะห์เชิงธุรกิจในวงการฟุตบอลนะครับครับ วันนี้ไม่เชิงข่าวนะครับเป็นเชิงบทวิเคราะห์นะครับบรรดาทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกกำลังจะสูญเสียเงินประมาณ9ล้านปอนด์ต่อวันนะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ363ล้านบาทในช่วงวิกฤตโควิด -19 โดยไม่มีรายรับ,รบอันนี้ตรงกับที่ผมเคยเอาเออบทความในเพจซ็อกเกอร์ของคุณโดโดเมทาวันพันวราทรน,นะครับเคยเอามาพูดแล้วว่า9ล้านปอนด์เนี่ย มี20ทีม9ล้านปอนด์นี่คือเฉลี่ยของแต่ละทีมนะอมเอาเอาทีมทั้ง20ทีมเนี่ยมารวมกันด้วยจํานวนเงินจํานวนเงินหนึ่งแล้ว20หารแล้วเป็นค่าเฉลี่ยออกมาว่าประมาณทีมละ9ล้านปอนด์ครับแต่บางทีมอะ่ะจะเสียเงินน้อยกว่านั้นเพราะว่าเขาเป็นทีมเล็กบางทีมอะ่ะเสียเงินมากกว่านั้นอย่างเช่นแมนยูิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเสียเงินมากกว่า9ล้านปอนด์ต่อวันแน่นอนครับผมนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 363ล้านบาทในช่วงโควิดนะครับซึ่งความสูญเสียในครั้งนี้นะครับเนื่องจากพวกเขายังต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นเงินมหาศาลอย่างเช่นค่าแรงนักเตะนะครับในภาวะนี้นะครับซึ่งนำไปสู่การกู้เงินธนาคารครั้งมโหรานเชื่อว่าอาจจะมีเม็ดเงินในการกู้สูงถึง100ล้านปอนด์เลยทีเดียวเพื่อมาครอบคลุมการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ,รบแล้วก็แต่และสโม,มสรพยายามจะหาวิธีลดค่าใช้จ่าย ที่ไหลออกไปทุกวันอย่างเช่นผลักดันแนวคิดให้นักเตะยอมรับค่าเหนื่อยลดลง3 0นะครับการเลิกจ้างชั่วคราวในส่วนของลูกจ้างที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล uh huh. นะครับนอน,นอนฟุตบอลเอ็มพอยดีไงนะครับหรือแม้กระทั่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นมากเกินไปแล้วยังไม่มีความชัดเจนว่าจะกลับมาแข่งกันเมื่อ,อไหร่นะครับตลอดจนสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจในฤดูกาลหน้าที่อาจจะยังไม่เหมาะต่อการลงทุนสิ่งต่างๆาเหล่านี้นะครับขาดทุน นะครับแล้วก็เสี่ยงต่อการขาดทุนขาดทุนตอนนี้แล้วก็เสี่ยงต่อการขาดทุนใน,ในอนาคตนาคตะครับล่าสุดเซาท์ a m ม t ์ตันเวสต์แฮมวัตฟอร์ดนะครับ,รบถแถลงเลื่อนการจ่ายเงินค่าเหนื่อยนักเตะออกไปก่อนอนะครับอาร์เซนอลผู้เล่นลด ค่าจ้างลงมาที่12.5เเซ็นต์ะครับเชลซี10ตกลงว่าลดแล้วนะรายงานก็บอกว่าบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกที่ได้รับผลกระทบหนักจากการระบาดของไวรัสครั้งนี้คิดเป็นมูลค่าประมาณ1.137พันล้านปอนด์เลยทีเดียวพันล้านนะพันล้านนะพันล้านนะก็ตรงกับตัวเลขที่ผมเคยพูดถึงไงว่าถ้ามันไม่แข่งเนี่ยมันจะสูญเสียอะไรบ้างแล้วก็พอไปรวมกับ การถูกฟ้องในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะทําให้จะมีการสูญเสียเป็นหมื่นหมื่นล้านบาทนะ<ช>เป็นห<ผ>มื่นหมื่นล้านบาทห<ช>ลายห<ผ>มื่นล้านบาทอยู่เหมือนกันนี่คือส่วนหนึ่ง<ช>ที่ทำให้พีเ์ลีกถึง <c oughs> อยากจะให้เตะให้จบนะฮะ<ช>เพราะว่าภาะวะการขาดทุนของทุกทุกทีมในในลีกเนี่ยมันมีผลนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าตัดโมฆะไปเนี่ยแบกบรับภาระของแต่ละสมโมสรเนี่ยมันไม่เท่ากัน บางสโมสรเนี่ยอาจจะต้องเป็นหนี้ติดลบเลยแหละนะฮะมันก็มีผลเสียอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยง่ายที่สุดทางออกที่ดีที่สุดก็คือกลับมาแข่งให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ให้มันจบลุกการนี้ไปอย่างรวดเร็วที่สุดดีกว่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยจำนวนตัวเลขที่มันติดลบเนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็นเลขบวกได้บ้างนะครับต่อให้ไม่มากแต่ก็น่าจะพอพยุงสโมสรให้ จบรูปการน,นี้ได้แล้วก็ไปว่ากันใหม่รูปการต่อไปดีกว่านะครับอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นโมเดลอันนั้นเป็นโมเดลในส่วนของไอ้นี่ครับ,รบม,มันเป็นโมเดลในส่วนของ professional football นั่นมาฟุตบอลอาชีพในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านล่างเนี่ยทางด้านล่างเน,นี่ยแน,น่นอนครับไม่ว่าลีกใดๆใ,ในโลกเนี่ยมันมจะต้องเริ่มมาจาก a อ a มเจออ่าถูกต้องเอมเจอก็คือสมัครเล่นครับมเซมิโกึ่งสมัครเล่นแล้วก็ถึงจะมาเป็นโปรเฟชชั่นอลนะครับที่อังกฤษก็มีครับสมมสรนในเนช i ั่น l นลลีกนะครับซึ่งอยู่ต่ำกว่า4ลีกหลักของอังกฤษก็มีมติในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาครับให้หยุดไปเลยอนี่คือโดยยึดแต้มไว้ที่ปัจจุบันครับอันนี้ลีกพวกนี้คือเป็นลีกอาชีพแล้วนะ เราจะเห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้คือหลีกที่เป็นกึ่งอาชีพเนี่ยประกาศโมฆะไปแล้วยกเลิกไปแล้วนะในอังกฤษนี่คือหลีกอาชีพแต่เป็นหลีกระดับล่างของของ <fits S 2> ของของหลีกอังกฤษนะครับก็อย่างที่บอกก็คือประกาศยุติเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าดูแล้วแนวโน้มเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าหลีกล่างลงไปเนี่ยมันมีโปรแกร,รมหลายนัดมากกว่ามันมีการเตะที่ถี่มากกว่านะฮะเพราะว่า แค่ลีกลงไปเลยลีกดีวิชันหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันต้องแทบจะเตะกันอถ้าเป็นถ้าเป็นแมตช์ปกติแทบจะเตะกันสุดสัปดาห์การสัปดาห์สัปดาห์การสัปดาห์ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะเอออันนี้มันจะมีโปรแกรมเตะที่ค่อนข้างโหดกว่าจำนวนทีมมันเยอะกาด้วยแหละในเนชั่นแนลเลยีกเนี่ยผมจะเล่าอย่างนี้ด้วยความที่เคยถามคุยกับนักเตะทีมชาติอังกฤษอุโสหลายๆคนเนี่ยตอนที่มาเตะบอลเนี่ยผมถามบอกุ้ย ทำไมทีมกฤษอวุโสเนี่ยมาที่เนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้วแล้วทาไมอยู่เพิ่งมาตอนอยู่อายุ4ี่บคือเขาเล่นเก่งมากเลยมามาประเทศไทยครั้งแรกตอนอายุ4ี่บเมื่อสองครั้งที่แล้วที่เชียงใหม่ผมก็ไปถามเขาว่าทําไมอยู่เพิ่งมาเขาบอกว่าอ๋อที่เพิ่งมาเพราะเขาเพิ่งรีทายดีทายก็หมายความว่าเขาเพิ่งเลิกเล่นครับผมก็จะมีอยู่สองคนคนที่มาก่อนหน้านั้นเขาอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นศูนย์หน้าเหมือนกันคนเนี้ยังไม่เลิกเล่น อ่าฝากดีๆนะยังไม่เลิกเล่นตัวนคนเนี้ยเพิ่งเลิกเล่นอผมก็ถามโกว่าอ้าวแล้วมันมันแตกต่างกันยังไงอ่ม,อมันเป็นเบอร์สิบเก้ากับเบอร์สิบเอ็ดเออเบอร์สิบเขาบอกเบอร์สิบเก้าเขาบอกว่าอย่างนี้ผมรู้จักคุยกับเบอร์สิบมานานแล้วเขาผมคุยกับเขาเขาก็บอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไอ้คําว่าเลิกเล่นของเขาเนี่ยก็หมายความว่าเขาเล่นบอลน,นะแต่เขามีงานประจาําทําอิงทหารซึ่งซึ่งถ้าเกิดจะวัดวัด วัดเวยกันแล้วเนี่ยฟุตบอลเนี่ยคืองานประจํำแต่งานงานงานอีกงานเนี่ยเป็นงานเสริมอย่างเช่นอเตะบอลเสร็จแล้วเนี่ยพอช่วงที่ไม่มีซ้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะไปเป็นพวกเหมือนพนักงานสโตร์อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าใจส่วนเบอร์สิบเอ็ดนี่ไม่เหมือนกันเขาได้รับค่าจ้างสูงกว่าใช่ไหมครับเขาได้รับค่าจ้างสูงกว่าแต่เขาจะหมดค่าจ้างช่วงที่ พอปิดฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะไม่มีค่าจ้างถามว่าเป็นโปรเฟชชั่นอลไหมคุณนึกภาพว่าเป็นโปรเฟชชั่นอลแบบไทยลีกด้วยกันพอหมดสัญญา10เดือนอีก2เดือนก็คือว่างถูกต้องนะครับอีก2เดือนก็คือว่างกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนชั่นอลนะครับก็ได้หยุดไปแล้วนะครับซึ่ง มติดังกล่าวมีผลตรง National League ซึ่งอยู่ระดับ5รวมไปถึง National League North National League South ซึ่งอยู่ระดับ6มี National League และ National League North กับ National League South อีกย่อยลงมาอีกนอกก่อนหน้านี้ Northern Premier League, Southern League East Mill League รวนและเป็นลีกระดับ7รวมไปถึงลีกที่ต่ำกว่านั้นได้รับการอนุมัติให้ซีสันนี้มีผลเป็นโมคคอย่างเป็นทางการแล้ว ในแบบที่ไม่มีทีมเลื่อนชั้นหรือตกชั้นแต่อย่างใดก็สต็อปไว้อ่าสต็อปไปเลยแล้วก็เป็นโม้าไปเลยนะครับฟุตบอลอังกฤษนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้มีสี่สี่ลีกที่เป็นระดับอาชีพเห็นไหมเขาใช้คำว่า professional นะครับประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูนะครับแล้วก็ลองลงไปนะครับ7จลีกระดับกึ่งอาชีพเป็นเซมิโปรนะครับ ทั้งหมดอยู่ในการดูแลของ National League นะครับแล้วก็ที่เหลืออีก16หลีกเป็นหลีกระดับสมัครเล่นเห็นไหมนี่หลีกเขาเยอะมากนะเยอะมากผู้คนเดียวนะผู้คนเขายังเล่นฟุตบอลอยู่วันที่ผมไปอังกฤษเมื่อปีที่แล้วอ่ะผมก็ไปเล่นในสนาม National League ของเขานะสนุกเลยอะสนามเขาไม่มีอะไรเลยนะเขาคุณเคยเห็นพี่ภาพคือเขาชอบทำขำๆปะ มีป่าแล้วก็ดันพอมองไปจากที่สูงแล้วกลายเป็นว่าตัดโบะลงไปเป็นสนามฟุตบอลอ่ะเออผมไปเตะสนามแบบนั้นอ่ะเออสวยนะแล้วก็มุมข้างหนึ่งกลายเป็นขับเฮ้าเออเออแล้วพอเตะเสร็จผมก็ขึ้นมานั่งทานบนขับเฮ้ากันเขาบอกที่นี่ก็เป็นอย่างนี้เออเออแล้วก็มีซุ้มมานั่งสำรองที่จุคนได้ประมาณข้างละยี่สิบคนเออประมาณนั้นอ่ะเออแล้วก็รอบข้างเนี่ยก็คือไม่มีอัาจารย์ไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็เป็น คุณเคยเห็นพวกในกระตูนพวกฮามิตีระเบิดหรือมัลติเมาอะไรไปที่เป็นเป็นไม้ลวกขึ้นมากั้นแค่เนี้ยอืเนี่ยคือเสาแล้วก็ไม้รว้วแล้วก็เสาเนี่ยอย่างเงี้ยรอบสนามอที่ผมไปเตะแล้วพื้นสนามนี่มักเลยนะก็คือโคลนเลยไม่มันมันไม่ใช่โคลนเมืองไทยอ่ะเข้าใจเข้าใจมันไม่โคลนเหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่ะเหมือนดินน้ํามันอ่ะเออแล้วไปเตะฟิลนั้นอ่ะผมว่าโอเคอ่ะ เตะสนามดีๆมาเยอะแล้วว่ะเตะเะราชมังผมก็เตะมาแล้วเตะสนามตุบสนามดีๆเนี่ยผมก็ลองเตะมาแล้วผมว่าถ้าเกิดจะดีกว่าก็น่าจะเป็นพวกนี่แหละแอนฟิลโซเทฟฟอร์ดเบมเบอรีใช่ไหมอันนี้ยังไม่เคยแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ซีเรียสชีวิตนผมใฝ่ฝันอยากจะไปเตะสนามแบบนั้นเพราะผมเคยดูพวกกระตูนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็จะรู้ว่าฟุตบอลอังกฤษนี่ โคตรสกปรกเลอะโคลนเลยนึกออกไหมแต่พอเราโตมาเนี่ยเราอยู่กับพีเมีมร์ลีกเราจะโอ้โหสนามสวยสนามสวยแต่ความฝันผมอะอย่าไปเตะอย่าไปเล่นไงเพราะสนามเพราะในภาพของการถ่ายทอดโอ้โหอันนี้เอาเอาเราคิดแต่ไม่เหมือนผมใในความฝันผมเนี่ยกับกลายเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นมุมที่ผมเคยเห็นบอล บอลท้องถิ่นอังกฤษมันแตกผมบอกเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเตะโอเทฟฟอร์ดคุณไปเตะแอนฟิลด์มันจะได้ฟิลความเป็นอังกฤษยังไงวะผมเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นอังกฤษนะเพื่อนที่เป็นอังกฤษบอกว่าเนี่ยบอลเอาง่ายๆเลยนะไอเป็นคนเมืองลิเวอร์พูลนะเพราะถ้าเกิดยูโผที่ยูไปโผที่อังกฤษนะแล้วยูบอกว่ายูมีบัตรเข้าไปดูในแอนฟิลด์นะคนในเมืองลิเวอร์พูลจะว้าวว้าวเฮ้ยจริงเหรอเพราะพวกเขาไม่มีโอกาสเข้าไปดูเข้าใจปะเข้าใจ ไอ้คุณได้ไปเตะในแอนฟูที่คนออว้ยว้าวว้าวโอ้โหสุดยอดนู่นนี่นั่นแต่เนี่ยคือ English อิงลิสฟุตบอลฟิลของแท้เว้ยที่ไอพายูมาเตะเนี่ยคืออิงลิสฟุตบอลฟิลของแท้ของจริงของจริงคนอังกฤษมันเกิดมาจากสนามแบบนี้เ,เ,เ,เขาบอกคนอังกฤษมันเกิดจากสนามแบบนี้อเอางี้ย้อนหลังกลับไปอีกหน่อยย้อนหลังกลับไปคุณ ช่วงเนี้มันจะมีการเอาแมตช์ในอดีตมาให้ดูกันถูกต้องถูกต้องถูกต้องคุณต้องย้อนกลับไปในยุคประมาณสักบรูซกาเปล่ายุคแปดศูนย์ยุคแปดศูนย์กลางๆเกือบเก้าศูนย์น่ะ,ะเนี่ยนะถ้าเกิดใครสงสัยสิ่งที่ผมพูดนะ,ะไปหาดูเทปเก่าๆแล้วคุณจะเจอว่าสนามมันไม่ได้สวยอย่างทุกวันนี้ใช่สนามในพีเมยรีกไม่สวยอย่างทุกวันนี้นะถูกต้องแล้วคุณจำไว้เลยนะว่าในในทีมในพีเมยรีก ซึ่งเมื่อก่อนชื่อว่าดิวิชันหนึ่งเนี่ย uh huh. ในยี่สิบทีมันจะมีอยู่สนามหนึ่งเป็นย่าเทียมด้วยต่างหาก uh uh uh. นั่นก็คือสนามของฟีนสปาร์กแลงเยอร์ครับเออจนกระทั่งตอนหลังเขาบอกว่ามันไม่เวิร์กละ uh huh. เขาก็เลยฟีนปาร์ huh. กเลยทำเป็นสนามญ้าจริงไปเลยเ uh huh. และหลังจากนั้นปฏิวัติของการทำสนามเนี่ยมันก็เข้ามาในวงการฟุตบอล uh huh. พร้อมกับแวลูที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยกระดับพอยกระดับขึ้นมาเนี่ยเท่ากับว่าเขาบอกว่างี้ พอทุกทีมเนี่ยมันมีค่าตอบแทนแล้วเนี่ยที่สูงที่ได้มาจากบริษัทพรีเมียร์พอมันพอเปลี่ยนจากดิวิชั่นหนึ่งมาเป็นพรีเมียร์เนี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทีมเนี่ยจะต้องสร้างมาตรฐานของอัฒจันทร,ร์สนามโดย,อโดยรอบอสิ่งอำนวยความสะดวกและที่สำคัญพื้นสนามอมยู่จะต้องดีเป็นการยกระดับใช่คือถ้าถ้าอย่างนี้เราจะสังเกตให้เห็นเลยนะว่า ถ้ามันเป็นระดับอาชีพจริงๆอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยแสดงว่าทุกทีมในที่ที่เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาตรฐานต้องสูงมากส,สูงมากถึงมากที่สุดใช่เพราะว่าทุกอย่างแฟคทอรี่ทุกอย่างมันต้องมีความพร้อมหมดเลยนะ<ช>ครับเพราะว่าลบภาพจากหลีกหลีกต่ำๆลงไปทิ้งได้เลยเพราะว่าถ้าคุณขึ้นพรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างมันชัดเลยว่ามันเป็นความเป็นมืออาชีพหมดเลยเออนะออมันก็มันก็ดูดีมันก็ดีนะครับแต่ ตรงเนี้ยมันก็เอาพยายามเอาโมเดลมาสอดคล้องกับบ้านเราก็แล้วกันบ้านเราเนี่ยกลับไปวนที่เดิมอีกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันบ้านเราเนี่ยผมการังจะบอกว่าเมื่อก่อนมันดีอยู่แล้วนะเขาจะยังจะไปทำมันยุ่งยากเดี๋ยวมาเล่ากันต่อเมื่อกี้เรามองมุมหลีกล่างอ ซึ่งมันไม่ได้มีเบเนฟิตในเรื่องของการถ่ายทอดอะไรมากมันก็หยุดไปแล้วประมาณนั้นแล้วก็ไม่มีการเลื่อนขึ้นตกชั้นอะไรก็แล้วแต่มันก็ถือว่าโมฆะมันจบเลยครับผมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่ฤดูกาลหน้าก็เหมือนสต็อปไปจบไปเพราะว่าหลีกล่างเนี่ยมัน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 ไม่ได้ขยับกันเท่าไหร่อยู่แล้วถูกจนถึงลีกทูนะถูกต้องยกเว้นยกเว้นหลีกทูขึ้นมาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็มีภาพสะท้อนให้เห็นแล้วว่าพิมบริไอสโมสรใหญ่ๆในพิมพ์หลีกเนี่ยกำ ทางการลงทุนและการขาดทุนเป็นอย่างยิ่งประกอบกับที่ผ่านมาเราเคยคุยกันถึงเรื่องโมเดลการกลับมาเตะของพรีเมียร์ลีกเห็นไหมโมเดลคือเพื่อเป็นการรักษาในเรื่องของอะไรนะในเรื่องของค่าปรับเงิน<อ>ถ่ายทอดสดบรรดาสปอนเซอร์ออเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกต้องถูกดันให้มันเล่นให้จบ ถูกไหมถูกต้องครับทีนี้ก็โมเดลแรกที่เขาโยนออกมาลอยๆอ่ะว่าเป็นเซนจอร์สนามซ้อมส3สนามแล้วก็แข่งในเวมบลีถูกป่ะแล้วผมก็คุยกับคุณว่าเวมบลีไม่พอหรอกหลักของการจาดายังไงซะผมก็เสนอว่าเป็น5สนามครับนี่ครับมาจริงๆอ่า พิมลีกเลงใช้สามสนามแข่งต่อครับแบบแบ่งเหนือกลางใต้เตะพร้อมกันเนี่ยเนี่ยโมเดลเนี้ยผมอ่านอยู่หลายรอบมากกว่าจะเข้าใจโมเดลเนี้ยโอเคผมบอกเลยมันจะสอดคล้องกับอย่างที่เราอย่างที่พี่วอนเคยพูดอ่าทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับผมมันเป็นอย่างนี้ไอ้โมเดลเก่าของผมคือ5้าสนามอ่าที่อยู่ในลอนดอนนะห้าสนามที่อยู่ในลอนดอนเนี่ยใช้วิธีการสลับเตะอ่าอย่าเรียกวีคละ แต่ถ้าเกิดจะให้คุณมองภาพเห็นชัดเจนเรียกเป็นวีคละก็ได้อ่าอ่าวีคละสามสนามอ่าฮะใช้วนสลับอ่าฮะเท่ากับว่าเอ่อหนึ่งสนามเนี่ยจะใช้สามวีกเตะแล้วก็พักได้พักสองวีแล้วก็กลับมาสามวีติดอ่านี่ก็ออกไหมที่ผมเคยธิบายให้ฟังนะอ่าโอเคแต่ทีนี้ตอนเนี้สมาคมอ่ะได้ตั้งอันนี้ขึ้นมาอีกตุ๊กตาครับเขาบอกว่าอย่างนี้มันไม่มีปัญหาหรอก ที่เ,เรียกมาเก็บตัวกันหมดแล้วก็จะใช้สนามเวมบรีพ่วงโดยศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติเซนจอร์จพาร์คนะครับ,รบผมแห่งให้จบไปเลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอไอ้โมเดลที่ว่ามาอยู่ลอนดอนกันหมดเนี่ยอืเขาบอกว่ามันเสี่ยงไปเพราะว่านี่คือลอนดอนนะเว้ยคุณเคยพูดอยู่เป็นประจำว่าจํานวนผู้ติดเชือเ้อในประเทศไทยที่ไหนสูงสุด กรุงเทพครับครับลอนดอนก็คือกรุงเทพแหละครับไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นมันสุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับแนวคิดใหม่เนี่ยความน่าสนใจก็คือให้เลือกขึ้นมา3มสนามครับอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่มีลักษณะความยาวยาวเลยนะยาวลงมาจากหัวลงล่างเนี่ยยาวลงมาอย่างนี้เลยนะครับให้เลือกมาสามสนามแบ่งตามภูมิภาคของประเทศก็คือเหนือกลางใต้เพื่อสะดวกต่อการจัดกลุ่ม ในทีมลราแวกใกล้เคียงแล้วยังถือเป็นการกระจายความหนาแน่นของตารางแข่งขันเพราะอาจจะทำให้หลายคู่เตะพร้อมกันได้ช่วยให้สามารถแข่งกันจบก่อนวันที่30มิถุนายนได้อย่างแน่นอนอเห็นไหมถ้าสามสนามใช่ไหมครับมันมีบอลอยู่เท่าไหร่มันมีบอลอยู่เดี๋ยวนะสามสนามมันมีฟุตบอลอยู่สิบคู่ใช่ไหมครับคุณก็กระจายไปเลย สามสนามสิบคู่ตกสนามละสามคู่สนามละสามคู่เหลือเศษหนึ่งอ่าแต่ต้องมีสนามสนามหนึ่งนี้ที่โดนสัปดาห์ละสี่คู่ครับถูกไหมถูกต้องก็เตะเตะแบ่งเสาร์อาทิตย์เลยถูกป่ะถ้าเตะแบ่งเสาร์อาทิตย์สมมุติว่าเสาร์เสาร์เสาร์ชุดหนึ่งอาทิตย์ชุดหนึ่งใช่ไหมเสาร์ชุดหนึ่งก็จะโดนสนามละสองคู่ต่อวันเนี่ยเห็นป่ะมันจะกระจายได้นะเห็นป่ะ มันช่วยได้เยอะเลยครับนี่แหละนี่ก็คือโมเดลอีกโมเดลนึงซึ่งตอนนี้บอร์ดบริหารกําลังนับประชุมกันอีกครั้งภายในสัปดาห์นี้เพื่อหาข้อสรุปแล้วก็เชื่อว่าในขณะนี้มีแผนการที่แตกต่างกันอยู่5วิธีในการขับเคลื่อนให้การแข่งจนจบซึ่งทางหลีกก็ต้องาอออกมาให้ได้1แผนก่อนเข้าสู่เดือนพฤษภาคมคซึ่งมันจะพ้นช่วงล็อกดาวน์ของอังกฤษอใอย่างที่เราบอกวัน<ช>ที่7 เรียกส้อมัาที่แปดได้และอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปใช่ไหมครับทีเนี้ยห้าวิธีอ่ะเนี่ยก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกอย่างอ่ะมันจะขึ้นอยู่มันจะขึ้นอยู่กับลักษณะของลีกพี่ผมพยายามจะอธิบายหลายๆครั้งว่าคุณจะมาคิดแบบเป็นบอลทัวร์นาเมนต์ไม่ได้นะบอลลีกกับบอลทัวร์นาเมนต์ต่างกันดาวฟ้าดินนะความได้เปรียบเสียเปรียบในการได้พักเนี่ยมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันมีผลเป็นอย่างยิ่งนะครับม,มีอยู่5้าโมเดลผมก็อยากจะดูแต่จริงเนี่ยผมว่านะพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยข่าวมันไม่ออกมาให้ผมอ่านหรอกว่า5โมเดลที่<ช>อังกฤษมันคิดก,กัน,นมีมีอ,อะไรบ้างนะเออ,เอ,อผมว่ามันไม่ไม่ไม่มาบอกผมหรอกว่า5้าโมเดลมีอะไรบ้างนะเราก็ได้แต่ คาดคาดการกันไปเรื่อยๆไปเื่อยๆแต่ไม่เป็นไรหรอกคือคือทางทางผิเวเหล็กันน่าจะประชุมกัน20ทีมแล้วแหละเพื่อหาหาข้อสรุปตรงนี้น่าจะมีทางออกแล้วละ่ะน่าจะมีแล้วแหละวินาทีทนวินาทีนี้เพร<อ>าะว่า,วา,าเขาต้องออเลือกช่องทางที่มันดีที่สุดต่อทุกทีด้วยแล <c oughs> ้วก็เหมาะสมนะครับเหมาะสมแล้วก็เชื่อว่าถ้ามันมีจริงๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพรีเซนต์ออกมาครับคุณเชื่อถต่ว่าไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่ส่นความคิดคุณหรอกครับถูกต้องครับมันก็ต้องแข่งกันต่อนะฮะอย่าไปซีเรียดยังไงยังไงก็ผมมองว่าลีกอังกฤษเนี่ยจะมีโอกาสแข่งต่อมากกว่ายกเลิกนะเยอรมันเยอรมันจะแข่งก่อนด้วยซ้ำขบบอขาบอกนะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับรอดูมาตรการของเขาก่อนนะว่าเขาจะเตะแบบปิดหรืออะไรก็แล้วแต่ พอาะ่าลืมว่าทําไมพเมยรีกถึงต้องเรื่องมากขนาดนี้ทาไมถึงต้องแบบเอ้ยไม่ตัดจบอะไรไปเลยอะไรเงี้ยอ,อ,อย่างที่บอกว่ามันเป็นหลีกที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับมูลค่าทางการตลาดเนี่ยออมันเยอะมากแล้วก็สัญญาละ,ละเอียดสัญญาของแต่ละสโมสรกับลิขสิทธิ์อะไรก็แหละอะ,อะไรพวกเนี้ยมันเยอะมากมีมูลค่าทางจิตใจครับ ฉะนั้นแล้วความแตกต่างกันอะความแตกต่างอย่างที่ผมบอกว่าทําไมทีมเล็กๆถึงอยากจะขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อให้ขึ้นมาปีเดียวก็เถอะแลวตกลงไปพวกเขาก็ยังกำไรเอ,เออก็เอานะครับนี่แหละคือความแตกต่างเพราะว่ามูลค่าแล้วก็อะไรแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้กระทั่งเงินนะเงินสนับสนุนทีมยังเยอะกว่าเลยนะครับยังเยอะกว่าเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพเลยทีมอันดับสุดท้ายของลีกแชมเปี้ยนชิพยังได้เงินทีมอันดับสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก่ยังได้เงิน สนับสนุนทีมหรือเงินรายได้ลิขสิทธิ์อะไรมากกว่าทีมแชมป์ของแชมเปี้ยนชิพอีกอทีมอันดับหนึ่งของแชมเปี้ยนชิพด้วยซ้ำนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับต่อให้ห่างกันแค่อัอนดับเดียวผลประโยชน์และเม็ดเงินต่างกันราวฟ้ากับดินครับเออนะครับฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่าทําไมพีเมลีกเนี่ยถึงถึงเมื่อก่อนน่ยถึงขับเคี่ยวกันว่าอยากจะไปอันดับรับไม่ไปอันดับ4เพราะว่าเรื่องเงินสําคัญที่สุด ต่อให้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันเล่นโคโรรอบเงินก็ต่างกันเอ,อันะฮะอันนี้แหละรายละเอียดยิบย่อยตรงเนี้ยม,มันสําคัญมากแล้วก็พูดกันตรงๆอ่ะลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นลีกที่ชูโรงของลีกฟุตบอลทั่วโลกเลยด้วยซ้ำนะครับก็ซูเปอร์สตาร์ทุกอย่างเนี่ยเราเราก็อาจจะเห็นกันแล้วนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมามันขึ้นมา แยกทีมมันขึ้นมาด้วยมันไม่ได้เหมือนกับทีมที่แบบว่าเอ้ยถ้าเป็นสเปนก็เราก็ต้องปโฟกัสที่แมตต์ิดบาซ่าเป็นหลกักแอดมิทิทอะไรอย่างนี้ถูกไหมถ้าเราไปที่เยอรมันเราโฟกัสที่แค่บบเยอร์ดอทมุนอะไรพวกนี้นะครับที่เราโฟกัสหลกัหลกๆอ,อย่างข้ามไปสเปนข้ามไปฝรั่งเศสเราก็โฟกัสที่ปารีสโมนาโกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าโฟกัสที่อังกฤษโอ้มันมีหลายทีม <laughs> นะฮะอ่ามันมีหลายทีมแล้วก็หลายทีมที่เป็นทีมเล็กๆเ,เนี่ยมันมันสามารถที่จะต่อกรกับทีม ที่ใหญ่ได้เสมอนะครับนี่คือมวลเสน่ห์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่หลายคนชอบอไปพักสักครู่อ่ะไปพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวมาปิดท้ายเบรกหน้าไปดูของไทยบ้างไปเป็นยังไงแนวโน้มไทยลีกของไทยเราชชวยพักสักครู่ครับครับผม